ในคลิปนี้ผมได้เล่นมินิเวิลด์กับเพื่อนๆ ซึ่งเราจะได้เล่นใน map ที่ว่าเราต้องเป็นตุ๊กแกตกถังสี ซึ่งเราตุ๊กแกตกถังสีต้องมากันป้อมของเราไม่ให้เรามอนชั่วร้ายเข้ามาตี ซึ่งเราต้องใช้ปืนยิงกำจัดพวกมัน และถ้ามอนชั่วร้ายพวกนั้นเข้ามาในบ้านเราได้เราก็แพ้นะ ซึ่งมาดูกันว่าพวกเรา เริ่มละ โอเคสุ่มของก่อนสุ่มของได้ปืนอะไรไม่รู้โอเคได้ธนูถือว่าเยี่ยม ประจันบานประจันบานทุกตัวให้ทุกคนเราเป็นเออเชี่ยอะไรเนี่ย
Rocket Launcher เว้ย Rocket Launcher
มึงอย่ามายิงใส่เพื่อนขออย่างเดียว
Rocket Launcher
เราเป็นตุ๊กแกตกถังสีเข้าใจไหมทุกคน
อยู่ข้างล่างสองคนนะ
เหรอหนูอยู่แล้ว
กูอยู่ข้างล่างเฮ้ยใครมาอยู่ตรงกูเนี่ย
Rocket Launcher เอ้ยลูกไฟ
สันไดโลว่าได้ดู
เฮ้ยเฮ้ยไอเอ็มไม่มีของเซตเดียวกูเลย
สันไดโลว่าได้โบ
ไม่ใช่ดิไม่ใช่เลย เอาไม่ใช่เอ็มไม่ใช่นี่ผิด
ไม่หนูอยู่ข้างล่าง
ใครอยู่ล่างใครอยู่ล่างบ้างนะจ๊ะจุบุจุบุอูคือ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 
อ๋อหนูอยู่ข้างล่าง เอ้ยใครยิง
โอ้โหนี่กูใช้ปืนนี้มันดีมากเลยอ่ะกูแบบ last shot คนได้เลยปืนสไนเดนโลว่าไดเนี่ย
สองเว้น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 สองมาแล้วเว้นสองมา
เวฟสองความอะไรมันเกิดใช่ไหมเอ็ม เสียงอะไรวะ
พุ่ง ทะยาน
อ้า อู้
เฮ้ยแบกไปตรงนู้นแบกไปตรงนู้น ไม่มีคนอยู่
โอ้ยใครยิง
ปื้มไปประจำในตรงนู้นเล่ามันไม่ดีนะปื้มนะ
ยุ่ง
นี่แน่ตอนนี้เด็กผียังมันยังไม่มา
อ่าพี่มึงจะแข่งกูเหรอได้พี่มึงแข่งกู
เด็กผีมันยังไม่มา
มาแล้ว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 
ทุกคนระวังเด็กผีไว้มันน่ากลัวสุดในเกมเข้าใจไหมเพราะมันตัวเล็ก
อ่า
ร้อยมาแล้ว
ไม่สี่คูณร้อยมาแล้ว มันวิ่งมาตั้งแต่แสวง
Rocket Launcher Rocket Launcher
โกแล้วมาวัดร่องขุนแล้ว โอเคเรียบร้อย
ไอ้โฟมระวัง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยแล้วใครมาตรงกูเนี่ย
โฟมข้างข้าง
โอ้ยมึงอย่ามายิงข้างๆกู
อ้าวมันเอ๊ะใช่มันมีตัวไปล่า
โอ้ยสัตว์ในที่กูโอ้โหมันมาแล้ว
มีตัวไปล่า
กิน
มันมีตัวไปล่าตัวหนึ่ง
มึงมาหากูทำไมเนี่ยปื้มฮะในที่กู
ตั้งใจกิน
ใช่มันมีตัวไปหามึงโฟม เมื่อกี้มันมีตัวไปหามึง ไม่รู้ตัวอีกเออเมื่อกี้มันไปมันไปตัวหนึ่งเลยนะเว้ยเด็กตัวเล็กๆอ่ะ
ไอ้ปื้มไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ monster
ฮะกูไอ้ปื้มนะ
ไอ้ปื้มไปอยู่ข้างบน
ยังไม่ใส่ป้อมนะ
เออพี่ไปอยู่ตรงป้อมไอ้ปื้มอยู่ตรงกลางนะมันคอย
หนูอยู่ป้อมแล้ว
ปื้มมาตรงตัวตัวหลุดนะ
แต่แค่หนูขึ้นมาข้างบน
เชียแน่พวกมึงมาช่วยกูยิงกันเถอะนะ
ช่วยแล้วนะ
กูอยู่เอ็มคือมึงอยู่ข้างใช่ไหมเอ็ม
เออ โง่ อะไรกันโง่มันผ่านเนี่ยโอ้มันมาแล้ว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 
ไอ้เหี้ยมันยิงแบบรู้สึกเหมือนกระตุกมากไอ้เหี้ยเด็กผีเด็กผีมาเด็กผีมาระวังระวังเออเรียบร้อยเรียบร้อยเด็กผีตาย
เออตัวข้างล่างตัวข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอ็มเด็กผีเด็กผีมันเด็กผีมันมาซ้ายขวาเว้ยเอ็มเด็กผีมาซ้ายขวา
ของหนู
มันอยู่ใกล้มึงอ่ะมันอยู่ใกล้มึงอยู่ข้างมึง
มันอยู่ตรงหนูมันจะตีหนูไม่ได้
กูมองไม่เห็นกูยิงไม่ได้กูมองไม่เห็นมันโอ้ย อะไรตีวะ เอาเฮ้ยแตกเลยสัตว์ เชี่ยอะไรวะ
มาแล้วมาแล้ว ตัวเด็กตายอ่ะ
ตายแล้วมันติด
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรตีกูวะ
เอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไม่ตายก็ไม่ได้ตายเดี๋ยวมันเข้ามา
ทำไมกูงงมากทำไมตอนกูเล่นเกมทำไมมือกูต้องชาตลอดเลยวะเนี่ย
ล้างนานนะ
เออจะใช่ อุ้ยชิทำไมทำไมตัวกูมันโดนไฟร้อนเลยวะ
ไม่กูอยากรู้ว่ามึงเคยสงสัยกันไหมว่า คนเลยพวกนี้มามาจากไหน
อ้าวใครยิงหนูตกไปข้างล่างเนี่ย
ดิ่งเลย
ระวังระวังระวังทุกคนระวังเด็กผีมาแล้วเด็กผีทำ
ซุปเปอร์ไซย่านี่ซุปเปอร์ไซย่าตอน
Jesus Christ เอ็มโอ้ยเกือบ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  เกือบเกือบเออเออเฮ้ยเอ็ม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 ระวัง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  โอ้ยเชี่ยมันมาแล้วมาแล้ว เอ็ม โอ้โหโคตรตอนนั้นเด็กผีนี่มึงสักเคียอะไรวะเนี่ยโอ้เอ็มโคตรโคตรแม่เด็กผี โคตรโคตรแม่เด็กผี โคตรโคตรแม่เด็กผีเอามาเอามาแล้วโอ้ ผีเอามาเอามาแล้วโอ้
ใครบอกให้ยิงหนูตกลงไปข้างล่าง
จบเลย
ก็มีคนยิงหนูตกลงไปข้างล่าง
โคตรโคตรแม่เด็กผี
ไม่ไม่ไม่มีใครปกป้องเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้นะ
ตกไม่รู้อะ
เออมามาทุกคนทุกคนนะจ๊ะจุบุจุบุกุลุกุลุกวดกัดคิดแล้วจุบุจุบุ
ตอนนี้ทำไม
กดอัดคลิปแล้ว
ไอ้กระสุนสองทางเลยหนูออกเลยกันออกแล้วก็ใหม่
ไอ้แค่นี้เรื่องมาก
แล้วก้อนเนี้ยทำได้อะก้อนเนี้ย
ก้อนแล้วเอาไว้มันเป็นเครื่องสตาร์ทด้วยมันสโลว์เอาเอาไว้สโลว์
โอ้ยอยากรู้เลยไหม
โอเค โอเคโอเคไอ้สนุกแล้ว
ลงมา
เอาไม่รู้
โอ้ยเชี่ยอะไรวะ
แล้วหนูได้ของอะไร
อะไรมาตีกูวะ
อยากชนะ
มีของมีของ
ตามไปตีแมว
อุ้ยอะไรวะอะไรอะไรตีกูเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ยเหี้ยปื้มมันเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยใครใครไม่เป็นไรวะ
วิชุ่มไงวิชุ่ม
ใครก็ได้มาช่วยยิงมาใครก็ได้ยิงไปอยู่ข้างล่างคนนึงแทนคนนี้กูจะไปยิงตรงป้อมแทน
ไม่เอา
เป็น sniper
พวกมึงอยากชนะหรือแพ้
เราเรา
แน่
อ่า
sniper ไง
ใครเสียงอะไรวะเนี่ย
เอ้ยชนะเพื่ออะไรวะ
ใครเสียงโอ้ย เล่นอะไรเนี่ยอย่าเล่นนี้ปลื้มฮะ
มึงไม่ค่อยเนื้อ
เออมึงช่วยกูก่อน
ใช่
กูยิงอยู่เนี่ยกูเป็น sniper ทำไมมันยิงยากจังวะมันยิงไม่โดนเลย
เก็บไว้ กูแน่นอนมึงอีกกูใช้ระเบิดที่กูปาไม่ค่อยโดนเลยเนี่ย
นี่ไม่ยิงตรงหลัง ตู้มายืนตรง
โคตรดีเลยว่ะปืน
ก็หนูยืนตรงนั้นน่ะ
ที่ตรงนั้นมัน วางตู้เขาแล้ว
โดน
เอ้ยไม่อยู่ตรงกลางเลยว่ะ เอาเลยพวกขาด
เฉียบ นี่แค่เวฟที่หนึ่งนะวิบัติมากเลยเพราะว่ากูได้อาวุธไม่ค่อยดีเด็กผีมาแล้วเด็กผีมาแล้วเด็กผีมาแล้ว
มึง ไม่มีใครยิงโดนเลยเหรอ
โอ้โหปืนอันนี้มันยิงเด็กผียากมากเลยว่ะมิสไซล์เนี่ย
เออ
เมื่อกี้ผีไม่ห้อยพระอะไรวะ
มองเงาข้างบนดิพัว มอง
เอ้ยกูลงมาเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้อันนี้แม่งยิงเด็กผียากมากอะ
ยิงหนูตกอ่ะ
ช่วยยิงหยุดเล่นแล้วไปช่วยยิง
โอ๊ย
ชนะไม่ได้
เชี่ยอะไรวะ อุ้ยเชี่ยมันเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เฮ้ยมันมา
ใครมันอยู่เหนือหัวกูเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
อะ
อ้าว
เก็บไปแล้วโดนโดนพลัง อำนาจ ไปแล้ว
<laughs> พลังแห่งนาฏพลังแห่งอำนาจเอมเบอร์
ไม่ได้เสพหรอก
โอเค
อ้าวเฮ้ยไอ้คิดยังไงกับเอมเบอร์เจอเอมเบอร์ที่เข้ามาแหละหาเอมเบอร์อีกทีนึงแล้วก็เป็นน้องเอมเบอร์
<laughs> เนี่ยอันนี้คือพลังเอมเบอร์เว้ย
หายังไง
<laughs> พลังแห่งเอมเบอร์ไงโจโจเอมเบอร์เออนั่นเรื่องใหม่เอมเบอร์แอดเวนเจอร์
เอาเด็กมาแล้วเด็กมาแล้วเด็กมาแล้วเด็ก
ไอ้พูตอนนั้นปืน
เรียกผีเรียกผีเรียกผีระวังระวังระวังเรียกผีเรียกผี
ตอนนั้นปืนหนูเหมือน
ไปช่วยยิงเด็กก่อน
ตอนนั้นปืนหนูเหมือนภูเลยหนูมี missile กับปืน
ไปช่วยยิงเด็ก
ใครก็ได้คอยเราใครโอ้ยเด็กผีเข้ามาแล้ว
แหน
ทุเรียนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยทำอะไรกันเลย
เออกูว่าพอแค่นี้เถอะไม่มีทางชนะเลย
ไอ้นี่ทิ้งเกมไม่นะตูด
เอาหมด
เกมมา
เป็นไงมั่งชนะสักตาไหม
ไม่อะ
ไม่เลยอ่ะ
ไอเจอเพื่อนเลยยัง
มึงอะสร้างแบบบรรลัยมากเอ็มนะ
ไม่แต่ว่ากูเล่นกับน้องกูสองคนทำไมผ่านทีพวกมึงสี่คนทำไมไม่ผ่านวะ
ถามไอ้ปื้ม
ก็มึงด่าไงเอ็ม
ถามน้องปื้มใจเกเรนั่น
มีปืน
มึงไงแหละ
เออขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
ขอจบรายการไปเท่านี้นะจ๊ะทุกคนจุบุจุบุอาจ๊ะอาจ๊ะอีอีอี